อ่ามาแล้วนะ อาหารพิเศษมื้อนี้ นี่คือเปลือกกล้วยเหี่ยวเหี่ยว นะ น้องปลาชอบมากเลยเปลือกกล้วยเหี่ยวเหี่ยว และก็ กาก กล้วยแขก กากกล้วยทอด นะ อภินันทนาการจากน้องอมรรัตน์นะ น้องอมรรัตน์ใจดีจัดเตรียมไว้ให้เราทุกวันเลย นะสำหรับน้องปลานะนี่อ้าวลองชิมอันนี้ก่อนลูกลองชิมนี้ก่อน นะปลากระแหแดงชอบนะ กระแหแดงชอบมากเลยเนี่ย นะ <coughs> ข้าวเม่าข้าวเม่านี่ข้าวเม่านะ ข้าวเม่าน้องน้อง กระแหทองกระแหแดงเนี่ยหางแดงเนี่ยนะชอบจริงๆนะน้องหวายก็ชอบอ้าวน้องหวายต้องอันนี้ลูก น้องหวายต้องกินนี่ลูกนี่อ้าวนี่นี่นี่ของโปรดหนูเลย นะ ของโปรดหนูเลยมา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 อ่ะมามามา มาลูกมามา นี่เปลือกกล้วยเหี่ยวเหี่ยว นะ นะ ให้เท่าไหร่ก็หมด กินเลยลูกกินเลยอ่ะเดี๋ยวพ่อโยนให้ไกลๆแล้ว แวบนไป <coughs> นะ มาอึ๊บอืม นะ <coughs> ถ้าไม่เหี่ยว ไม่กินนะสดสดไม่กินนะกล้วยเปลือกกล้วยเนี่ย นะต้องเหี่ยวเหี่ยวหน่อยถึงจะชอบอร่อย มันนุ่มนะกลิ่นหอม เอาลูกว่าอึ๊บอ้าวกิน อ้าวหางแดงมาลูกหางแดงอยู่ไหนเนี่ยมาหางแดงมาลูกมา เออวันนี้ ข้าวเม่าเราไม่ค่อยมีน้ำมันนะแห้งดีมากเลย นะปกติถ้ามีน้ำมันเราก็จะไปตากแดดไว้ก่อน ตากแดดแล้วก็ให้มันสะเด็ดน้ำมันเยอะๆเราถึงจะมาให้ปลากินนะ ตอนนี้ แห้งสนิทดีมาก อ่ากินเลยลูก นะสวายก็ชอบหางแดงก็ชอบปลาบึกก็ชอบ นะตอนนี้ปลาบึกก็มา ปลาบึกก็มีเยอะแล้ว อ่า เอากินไปลูกกินไปกินไป กินไปเลยเยอะแยะไปหมดนะ อ้าวเปลือกกล้วยอืม เปลือกกล้วยวันนี้นะดำดีดำดี นะถ้าเป็นสดสดเขียวเขียวนี่ นะเขียวเขียวนี่น้องปลาไม่ชอบ ต้องนี่มีกล้วยมีเนื้อกล้วยด้วยลูกอ่ะนี่มีเนื้อกล้วยด้วยลูกมา มาเร็ว อ่ะมัมเลยมัมเลยอ่ะเออมัมมานี่มา มาลูกมาเออมัมเลย นะ มีเนื้อกล้วยหลงมาด้วยสบาย อ่ะมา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 อันนี้เปลือกกล้วยลูกเปลือกกล้วย เปลือกกล้วยนะ กล้วยนะอ่ะกินไปคนละคำสองคำ <coughs> กินละคำสองคำ แหแดงหางแดงเยอะเลยนะอ่ะหางแดงเอากินนี่ลูกหางแดงกินนี่ อืม อืม โอเคกินไปเรื่อยๆนะเดี๋ยวพ่อให้เรื่อยๆลูกนะ ไม่มีหมดลูก นะพี่อมรรัตน์เขา ให้เปลือกกล้วย นะมาให้หนูกินทุกวัน นะ มาเสริมอาหารเม็ดนะลูก นะอาหารเม็ดมันไม่ขาดอยู่แล้วเช้ากลางวันเย็นได้กินแน่นอน นะ อันนี้เป็นอาหารเสริมบำรุงอาหารบำรุง นั่นแหละมีชูหางด้วยชูหางด้วย ชูหางด้วย ตอนนี้น้ำเริ่มลดลงมาหน่อยแล้วนะ เห็นพื้นตรงประตูแล้ว ก็จะลดลงมาเรื่อยๆแล้วนะ โอเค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  กินเลยลูกกินเลยเลยยังแย่งกันเดี๋ยวมีอีกเยอะแยะเดี๋ยวพ่อเอาให้อีก ยังแย่งกัน โอ้ ของเราเยอะแยะนี่กินเลย เห็นไหม เยอะแยะไปกินยังไงก็ไม่หมด นะ นี่หนูกินไม่ได้หรอกมันแข็งลูกดึงแต่ใบนะดึงแต่ใบ ดึงแต่ ใบกล้วย <coughs> โอเค